สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามา เบิ่งการเลี้ยงปลาหมอจ้ะ ปลาหมอพันธุ์ ใบโพธิ์พี่น้อง พิกัดฟาร์มนี่ก็อยู่บ้านคำกลาง ตำบลเกาขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลจ้ะ เป็นฟาร์มของพี่สมยศล่ะพี่น้อง ชื่อฟาร์มเพิ่นชื่อมังกรฟาร์มจ้ะ เบอร์โทรกะ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดสามแปดห้าเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่สนใจอยากมาเบิ่งฟาร์ม อยากมารับปลาไปขายกะ เชิญได้จ้ะ มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกสี่จ้ะพี่น้อง เป็นมื้อเพิ่นเปิดฟาร์มเลี้ยงเอาปลาขึ้นมื้อแรกของบ่อนี่พี่น้อง บ่อนี่เลิกสามเมตร เพิ่นปล่อยอยู่หมื่นหกพันโตจ้ะ กะพ่อค้าแม่ค้าก็สนใจอยากรับไปขายกะร้อยกิโลขึ้นพี่น้อง เพิ่นส่งเจ็ดสิบห้าบาทเด้อจ้ะเด้อ ปลาบ่ได้คัดไซส์จ้ะ ปลาเพิ่นกะไว้ประมาณสามตันจ้ะพี่น้องบ่อนี่ มื้อนี้มีออเดอร์เข้ามาอยู่ เจ้าหนึ่งสองร้อยโลจ้ะ กะสิมีหลายๆเจ้าโทรเข้ามาเรื่อยๆล่ะพี่น้อง เพิ่น ลากขึ้นมา บ่ครึ่ง สระจำซ้ำพี่น้องเว้าก็บ่ถูกบ่ครึ่ง ครึ่งสระเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ลากเต็มสระ เดี๋ยวไปหาเจ้าของฟาร์มเพิ่นจ้ะ ปลาหนึ่งหมื่นหกพันโตนี่เบิดหัวอาหารหลายปานใดเอื้อย
เฮ็ดหัวอาหารประมาณร้อย ร้อยห้าสิบเออไม่ใช่สองร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบสอง
สอบ โอ้ เลี้ยงสี่เดือนเต็มเนาะ
สี่เดือนเต็มสี่เดือนมื้อนี้เลย
จ้ะ มื้อนี้วันที่สิบเอ็ด
มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดแล้ว
สิบเอ็ดมีนาพี่น้อง สองห้าหกสี่จ้ะ มารอบก่อนก็เห็นเอื้อยเพิ่นโยนอาหารหว่านอาหารให้ปลาอยู่ ต้นทุนทั้งเบิดรวมเทิงอัน ลูกปลานี่ประมาณเท่าใดเอื้อยได้จดไว้บ่รอบนี้
รอบนี้
ฮอดมื้อที่จับขายนี่
อ่ารอบนี้วางเกือบสี่พุ่นติ
เกือบแสนสี่เนาะ
อืม
เกือบแสนสี่หมื่น แสนหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
จ้ะ รวมหมดทุกอย่างเทิงค่าปลา
รวมเบิดทุกอย่างเทิงเทิงค่าปลาแม่นบ่พี่
จ้ะ
โอ้ ถือว่า ลงทุนหลายเติบเนาะ บาดนี้ตลาดเพิ่นมาติดต่อเราเองบ่จ้ะ อุ๊ย ลมแรงขนาดเลยพี่น้อง
ตลาดก็ช่วงที่บ่ทันปลาบ่ทันขึ้นก็มีพ่อค้าติดต่อเข้ามาตลอดก็เพิ่นก็บอกว่าถึงเวลาเพิ่นเปิดบ่อก็
อืม
ให้โทรบอกเพิ่นว่านี่ก็โทรแจ้งเพิ่นอยู่
จ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธี ลดต้นทุนค่าอาหารพี่น้อง แล้วก็เทคนิคดีๆที่บ่เฮ็ด ให้ปลาในบ่อเราน็อกน้ำตายนะจ๊ะ พี่สมยศเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่ปลาเพิ่นคือ สมบูรณ์ดีแท้ใหญ่งามจ้ะ ถ้าดูแลบ่ดีก็คือมีโอกาสขาดทุนได้ พี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงก็ติดตามคลิปนี้จ้ะ
ตื่นมาเที่ยงคืน
สี่สิบดีกรี
อ้าวเมื่อเมื่อเรารู้สึกเราตื่นตื่นมาแล้วปวดเยี่ยวอ่ะไม่ใช่ตื่นแล้วจะเข้าไปนอนนะพอเราเยี่ยวเสร็จเราต้องเดินดูว่าปลาลอยหัวไหม
ครับ ครับผม ครับผม
อืม
มาดู
อ่า
คือพี่ต้องขอตัวไปธุระแป๊บนึงค่ะขอตัว
ได้จ้ะ ๆ ไม่เป็นไรครับผม ครับ <chuckles> ได้ครับ
ตีสาม
แล้วกลับมา
ก็ดู
ครับผม
ใช่ไหมถ้าตอนเช้าเช้าเนี่ย
เซ็นธกสให้เขา
ถ้าอากาศเสียอากาศแน่นๆเนี่ยนะปลาจะลอยหัวประมาณตีสองตีสามเนี่ย
แม่ป้า ไปให้ได้เขาให้มันไปนั่งไม่เด้อ
ครับผม
จะลอยขึ้นมาเป็นก้อนเลย
ปิ้งปลาปิ้ง
ไป
ครับ
แม่ห่อน
แล้วแม่ยายน้อง
ลอยเต็มฝั่งคือมันไม่มี
ก็ว่ามี
ลูกเอิ้นเอิ้นแม่ยังเอิ้นแม่ม่อนมาเดี๋ยวเขาจังหน่อยเขาไปเพ่นนี่นี่
อากาศหายใจน้ำมันเสีย ใช่ไหม
ครับผม
อ่า
บอก
เออเออปลาเพ่นบ่ได้เขาว่า
มีน้ำมันเสียหนึ่งเราก็ตีน้ำเปิด
เพ่นก็จัง
อะฮะ
ตีน้ำ
ไว้ไปไปบอกแม่
ให้
เปิด
ม่อนมา
ออกซิเจน
เปิดน้ำพุ่งลงไปให้
อ่า
ไปไป
ตีฟอง
พุ่งลงไป
เส้นไป
ใช่ไหมล่ะ
ตีน้ำใช่ครับผม
ครับผม
อำเภอบ่
อ่าต้องต้องสังเกต
อะฮะ
ครับทุกคืนอ่ะพอตอนเล็กๆก็ไม่เท่าไหร่นอนสบายใจอยู่เพราะว่าน้ำเราปล่อยใหม่ๆน้ำมันยังไม่เสีย
ครับ อะฮะ ใช่ครับปลาปลามันยังไม่โตมากด้วยเนาะ
ยังไม่หมักหมม อ่าข้างล่างยังไม่เป็นแก๊สใช่ไหม
การเลี้ยงมัน
ครับผม
แต่พอเริ่มหลายเดือนขึ้นมาเนี่ยขี้
ต้อง นั่นแหละ
ครับ
ปลาหรือมันเศษอาหารเนี่ยมันหมักหมม
ครับ
นะ
มัน
มันก็จะเกิดแก๊สน้ำก็จะเสีย
มันก็ต้องเลี้ยงแบบว่าวิชาการ
แต่น้องมังกร
ครับผม
แค่
เลย
อยู่ไสน่ะ
บางทีคืนเดียวนะปลาน็อก
นะต้อง
ทั้งบ่อเลยครับ
ที่หาใส่มา
ผมเชื่อครับเพราะว่าเคยประสบปัญหานั้นอยู่เหมือนกัน
อ่า อันนี้เป็นไหมเป็นแต่ว่าผมผมแก้ทัน
อะฮะ ครับผม
ครับพอผมตื่นมาเนี่ยส่วนมากจะเจอตีสามปลาลอยหัวประมาณตีสามเนี่ยลอย
ครับผม ครับ
ดีอย่างหนึ่งที่ปลาผมมีเลี้ยงปลาตะเพียนกับปลานิลคือตัวนี้เป็นตัวส่งข่าวเลย
อ๋อ ครับผม ปลาตะเพียนกับปลานิลนี่คือจะบอกยังไงครับ?
อ่า อ่าเป็นตัวบอกเราชัดเจนเลยครับว่าน้ำเนี่ยไม่ไหวแล้ว
บอกบอกยังไงครับ? อ๋อ
อ่า
ลอยหัวขึ้นมาก่อนเลย
อ่าถ้าไม่มีปลาพวกเนี้ยถ้าเรารอให้ปลาหมอตายเนี่ยเอาไม่ทันแน่
ครับ อะฮะ
อ่านี่มันมีปลาเข็งปลาตะเพียนเนี่ยตัววัดให้เราเลยถ้าอากาศน้ำไม่ดีเนี่ยเริ่มปลาพวกนี้จะลอยหัวก่อนก่อนเพื่อนแล้ว
ครับ อะฮะ ครับผม ครับ
ครับเต็มฝั่งเลยรีบเปิดน้ำรีบ
มีนโน่นเดี๋ยวมีนมายืนฝั่งนี้ก็ได้
หนึ่ง
เขาเอิ้นปลาใจน้อย
อะฮะ
อ่า
เจ้าขึ้นมาเสือมันยังได้เสียหาได้ไป
ครับ เกลือปูนขาว
โอ้ย
ครับผม
ครับตีน้ำ
เกลือ ปูนขาวเกลือ
น้ำน้อยเปิดน้ำใส่ดูดรีบดูดน้ำออกแล้วก็เติมน้ำเข้าไป
ครับผม
ครับ
โอ้ นี่เป็น
จบ
เป็น เป็นเทคนิคการ การ การแก้ปัญหาเลยนะ
อ่าถ้าถ้าไม่ได้ตรงนี้นี่โอ้ตายหมดทั้งบ่อไม่รอดครับ
ครับผม
ต้องต้องแก้น้ำ
โอ้โฮ ที่สำคัญเลยคือต้อง ต้องเฝ้าดูนี่แหละ
อ่าต้องดูฮะ
ใช่ไหม?
แล้วปลาจะป่วยกลางคืนจะจะอาการจะออกกลางคืนส่วนมาก
ครับ อะฮะ ครับผม
อ่าตีสองตีสามเนี่ยเอาละถ้าถ้าน้ำเราไม่ดีปลาป่วยเนี่ยเราจะรู้ละ
ครับ ครับผม
ครับแต่กลางวันอะไรเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่
ก็ปกติเนาะ กลางวันก็ดูไม่ค่อยรู้ ก็คือเหมือน ดูเหมือนปกติ
ถ้าจะขึ้นกลางวันนี่อืดเลย
อืด อืด แล้ว
อืดเลยตายเลยครับ
อืดแล้วไม่ทันแล้วเนาะ
ตายแล้วครับไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว <chuckles> อืดแล้วเนาะ
เพราะฉะนั้นอ่ามีงานการที่จะช่วยได้ทันทันก็คือตีสองตีสามช่วงเช้าอะไรเงี้ยครับอ่า
ครับผม ครับ
ตามตาม
อ๋อ
นี่เป็น
คนเฮานะคนเฮาสามคืนคือว่าแล้ว
เทคนิคที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ
บ่อยู่แล้ว
ปลาตะเพียนกับปลานิล ก็เลี้ยงมันไป
ใช่
ลงไปพร้อมกันเลยเพราะตัว
ครับ
สอง ตัวนั้นจะเป็นตัวบอกอาการของสภาพน้ำก่อน
ตัวอ่าตัวบอกอาการเลยเพราะปลาเข็งเนี่ยมันจะทนกว่าปลาหมอใช่ไหมมันมันไม่ไม่ไม่โชว์อาการง่ายๆใช่ไหมครับแต่ปลาพวกนี้จะออกอาการแล้ว
ครับผมครับ ครับ ครับ ครับผม
ถ้าปลาพวกนี้ออกอาการก็รีบแก้น้ำเลย
นางล่างเขาได้
ครับ
อืม
มีตาแดดปวดขา
นั่นแหละ
ครับผม
ปวดแข้งเจ้าเนี่ย
นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเนาะ
อ่าใช่
แล้วก็ จริงๆผมอยากจะบอกว่าการใส่ใจนะคือผมผมมองสำคัญมากนะพี่นะเพราะว่าบางคนก็คิดว่าแบบเอ้ยเลี้ยงปลาก็เดี๋ยวถึงเวลาก็ให้อาหาร
ครับ ไม่ได้
เดี๋ยว มันมันไม่ได้จริงๆนะพี่
ครับไม่ได้ไม่ได้
และอีกอย่างหนึ่งผมมองว่าเลี้ยงปลา มันเหมือนเอาเงินโยนลงไปในบ่ออะ
ครับ ใช่วันวันละสองพันบาท
ใช่ไหมล่ะ
ผมโยนเงินลงไปในบ่อ
อ่าฮะ โยน
วันละสองพันบาทไม่ใช่แค่วันเดียวนะฮะโยนเป็นเดือนเดือนๆนะฮะเงินโยนลงไป
อ่าฮะ ใช่ฮะ อ่า ถามถามถามนิดนึงนะว่าจะจะโยนเงินไปเล่นๆเหรอ
<laughs> อ่า
ใช่ไหมล่ะ
มีนั้นมีอะไรที่ช่วยได้ป้องกันอะไรอย่างเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะ
ครับ ครับผม
ของโททันใจเนี่ย
ครับ
ทำให้ผมอุ่นใจแล้วผมก็ก็มั่นใจในการที่ที่คิดว่าเราได้เงินแน่นอน
โอ้ได้เงินแน่นอนเนอะ
ครับเพราะอะไรหนึ่งปลาไม่เป็นโรคสองน้ำไม่เสียง่าย
แบรนด์ ครับ ครับผม ครับผม
ใช่ไหมครับคือ
ครับ มันตอบโจทย์ไหมพี่
มันมีผลแตกต่าง
นะ
สำหรับความรู้สึกผมนะครับ
ครับผม ระหว่างใช้กับไม่ใช้เนี่ยเนาะ
ว่า อ่าใช้กับไม่ใช้อย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขามีสารอะไรบ้างผมก็ไม่ได้อ่านในนั้นเนี่ยแต่ว่าผมสังเกตของผม
ครับ ใช่ฮะ
ว่า เออมันมันดีขึ้น
ครับผม
ครับตามนั้น
มันดีขึ้นเนาะ
แต่ที่สำคัญอะไรก็ได้
คือ
ถ้าคุณแก้น้ำไม่เป็น
ครับ
คุณก็ไม่ได้ขายแน่นอนปลาครับ
อ่าฮะ ใช่ฮะอันนี้ก็ก็ต้องบวกกับเทคนิค
อืม
ถูกถูก
การ การดูแลเอาใจใส่ของเราด้วยเนาะ
อ่าใช่ครับผม
บวกกับเทคนิคมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเนี่ย
อืม
เพราะว่าหนึ่งของผมมันเป็นบ่อปิด มันไม่ได้บ่อเปิดทางน้ำแบบสะดวกสบายที่ว่าจะระบายน้ำได้
ครับผม ครับ ครับคือไม่ไม่ไม่ได้วางระบบการถ่ายเทน้ำเอาไว้ขนาดดีขนาดนั้น
ใช่ไหมครับ วาง คือไอ้ทำเลของเราเนี่ย มันเป็นอ่า
ครับ
เราทำด้วยใจรักเนาะ
ครับ
คืออยากได้ตังค์
นี่เป็นเป็นเป็นนาข้าวเก่าด้วยใช่ไหมฮะเนี่ยแล้วก็ก็เลยแบบขุดเป็นบ่อเนาะ
หาอาชีพใหม่ ใช่ใช่ ครับ
ครับผม
ถ้าบางที่มันมีลำคลองมีห้วยมีอะไรในน้ำผ่านเนี่ย
ครับ
น้ำเขาจะไม่เสียง่ายแต่ของเราไม่ใช่ของเราเป็นเป็นปิดใช่ไหม
อ่าฮะ ครับอันนั้น ใช่ฮะ ครับผม
นั้นต้องดูน้ำดี
อันเนี้ยคือผมผมถือว่าการบริหารจัดการน้ำนี่ต้องต้องต้องดูแลเอาใจใส่อย่างดีเลยแหละ
ๆครับครับครับ
นะเพราะว่าน้ำมันไม่ได้ไม่ได้ถ่ายเททุกวันเหมือนแบบคลองส่งน้ำ
ใช่
อันนี้คือบ่อปิดนะก็
อ่าบ่อปิด
อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับที่อ่าควรจะต้องต้องหมั่นหมั่นหมั่นดูเลย
ใช่ใช่ฝากฝากถึงคนที่เลี้ยงปลานะฮะต้องหมั่นดูหมั่นดูน้ำต้องแก้น้ำให้เป็นนะครับ
นะครับ ครับผม
ไม่ใช่ว่า
ครับผม
ถ้าแก้น้ำไม่เป็นเนี่ย คุณปลาคุณตายนี่ตายยกบ่อเลย
อ่า
ครับ
ไม่ไม่ใช่แค่ว่าซื้อปลาไปปล่อยแล้วก็โยนอาหาร
อืม
โยนอาหารให้ไม่ได้ครับ
ลงไปแค่นั้นจบแน่เลย
<laughs> จบแน่
เงิน เหมือนเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำละลายหายไปเลยนะ
ครับ เนี่ยถ้าผมไม่แก้น้ำเนี่ย ผมไม่ได้ขายหรอกปลาตายหลายหนแล้วครับ
ครับผม ครับผมเนาะ
อืม
<laughs> อ่า
มันก็ต้องใช้แบบทั้งตัวช่วยทั้งเทคนิคที่มีเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็การสังเกต
อืม
ใช่ครับ
แต่ผมมองว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการดูแลเอาใจใส่เนี่ยที่ผมไปสัมภาษณ์ลูกค้ามาหลายเจ้าเนาะ
ครับ
คนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านที่ที่ทำในสาขาอาชีพนั้นน่ะ
ครับ
หนึ่งเลยที่ที่ผมสังเกตได้เลยคือแบบการดูแลเอาใจใส่
ครับ
อันเนี้ยสำคัญมากเลย
ครับ
บางคนเอ่อเทคนิคดีอาหารดีแต่ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่เนี่ย
อ่าครับ น้ำปล่อย
ก็ก็เจ๊งได้เหมือนกันนะ
คือใช่ เพราะว่า
อ่าฮะ
ตอนตอนที่ปลาเนี่ยพอกลางวันปุ๊บเนี่ยมันจะตายใช่ไหมมันลอยมัน
ครับ
มันมันงอมตั้งแต่กลางคืนแล้วไง
ครับผม
พอมันออกอาการกลางคืนแล้วปลาส่วนมากจะเป็นอย่างนี้
ครับ
พอมันตายปุ๊บก็เราก็แก้ไม่ทันแล้วไง
ครับ
ครับมันก็
เนาะ มันก็ไม่ทันแล้วอะ มาเห็น ถ้า ถ้ามาเห็นตอนบ่ายนี่คือมันอืดนะ
<laughs> ไม่รู้จะบอกว่ายังไงต่อเลย
อะฮะ
นี่คือแก้น้ำสำคัญนะแก้น้ำให้เป็นนะการเลี้ยงปลาเทคนิคการเลี้ยงปลาต้องแก้น้ำด้วย
ครับผม ครับผม
นะ
สุดยอดเลยนะ
ตีสามเนี่ย
อืม
ครับ
เช้าหัวค่ำเราไม่ตื่นไม่เป็นไรแต่ตีสามต้องรู้ว่าปลาเราจะเป็นยังไง
ครับผม อะฮะ
ครับ
นี่แหละครับ สำหรับข้อมูลดี ๆ นะครับก็ฝากกันสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงปลาหมอด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับปลาหมอทุกปลาแล้วครับ
ครับผม ทุกปลาเหมือนกันคือมันต้อง
<laughs> ครับ
อืม
ดูแลเอาใจใส่นะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าซื้อมาปล่อยแล้วก็แบบ <chuckles> ยังไงก็ได้
การที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่าของผมเนี่ยเป็น
ครับ ครับ
นะฮะ เป็นลักษณะแบบนี้
ครับผม
แล้วผมก็แก้แบบนี้
ครับ
นะฮะแล้วทุกบ่อเลยบ่อเนี่ยเป็น
ครับผม
บางทีแบบ ปลาคาร์ฟนะตัวใหญ่ๆนะบ่อนึงจะเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยคือน้ำมันเสียเนี่ย
อะฮะ ครับผม ครับ
มันจะลอยวนเนี่ยลงไปอุ้มได้เลย
ลงไปอุ้มเลยนะ
ครับ ครับ
เชื่องเลยอะ ตอนอุ้ม <chuckles> ตอนน้ำ
เชื่องเลยครับ <laughs> พอผมแก้น้ำนะเช้ามาวันหลังปุ๊บมันก็แข็งแรงทีนี้พอแก้น้ำปุ๊บมันก็อยู่ได้เป็น
ไม่ <laughs> ไม่ว่ายหนี ครับ
เดือนหรือว่ายี่สิบวันป่ามันจะเสียอีกครั้งหนึ่ง
อะฮะ ครับผม ครับผม
ครับอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อน วิ วิธีแก้น้ำ เดี๋ยวผมขออีกรอบแล้วกันนะครับ เพื่อความชัดเจน ยังไงบ้างพี่ แก้ยังไงบ้าง
อ่าสำหรับผมนะอ่าวิธีของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน
เวลา ครับๆ ครับ ๆ
นะครับอย่างผมเนี่ยคือเอาง่ายๆเลยผมตีน้ำก่อน
ครับ
นะครับ ตีน้ำตอนคืนเนี่ยต้องตีน้ำ
ครับ อะฮะ
ถ้าน้ำน้อยต้องเปิดน้ำใส่
ครับผม
นะเอาน้ำบ่อบาดาลที่น้ำสะอาดอ่ะ
ครับ
เปิดใส่ให้มันตีน้ำแล้วแล้วก็เช้ามาดูดน้ำออก
ครับผม เช้ามาดูดน้ำออก
อ่าดูดน้ำออก
ครับผม
ดูดน้ำไปรดของรดอะไรก็ได้
ครับ
ครับดูดน้ำออก แล้วก็เกลือหนึ่งกระสอบปูนขาวหนึ่งกระสอบ
เกลือ ครับผม
นะครับ
ครับ
ถ้าปลาเป็นแผลก็ยาแก้อักเสบแล้วอ่ะ
อ๋อ
บดบดใส่ก็อาหาร
ผสมกับอาหารไปเลย
ใช่ครับ
ครับผม
อ่าอันนี้เป็น
เป็นเทคนิคที่
ใช่เวลาปลามันป่วยมันอะไรเนี่ย
ที่ที่ทำอยู่อะเนาะ
อ่าใช่
ครับผม
ปลา ถ้าสังเกตปลาเป็นแผลขีบขาวอะไรพวกนี้ต้อง
ครับ ก็ต้องรีบเลย
ต้องรีบเลยครับ
ต้องรีบเลยต้องเอาไปซื้อยามาผสมกินน่ะ
ครับ
วันนั้นแหละ
อ่าใส่อาหารเลยผสมเลยครับแล้วก็ต้องตีน้ำ
ครับผม ครับ
ดู แล้วคืนที่สองเนี่ยกลางคืนต้องดูด้วยนะ
ครับ
ครับ
ว่า
ถ้า
ที่เรา
ถ้ามัน
ที่เราแก้ไขไปเนี่ย มัน มันดีขึ้นไหมใช่ไหมตามผล
อ่า ถ้ามันยังไม่ดีปลาจะต้องลอยหัวอีก
ครับผม
ครับก็จะต้องตีน้ำอยู่เรื่อยๆครับให้ออกซิเจนเรื่อยๆ
ครับ <chuckles> ครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ก็อันนี้เป็นเทคนิคดี ๆ นะครับ จากเกษตรกรตัวจริงนะเกษตรกรเลี้ยงปลา
ครับ ครับ
ปลาหมอนะครับ จริง ๆ
ถ้าเราไม่มีบ่อบาดาลหรือน้ำที่อื่นมาเติมก็แนะนำให้มีไดเนี่ยหมุนเวียนน้ำในบ่อ
นะ ครับ ครับผม
นะฮะเพราะว่าการที่ใช้ไดแบบนี้ลดต้นทุนนะครับเพราะว่ามันใช้ทั้งดูดน้ำทั้งอะไรส่งน้ำได้ด้วยนะครับ
ครับผม ในตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเลยครับ
เออ All in one
ไม่ต้องไปซื้อใบพงใบพัดที่อีกมาสองสามหมื่นอะไรคือไม่ไม่ต้องไปใช้ตรงนั้น
อะฮะ ครับผม นะ
นะครับ
เพราะว่าเราเราอาศัยว่าเราใช้ปั๊มน้ำเนี่ยดูดน้ำ
ดูดแล้วพุ่งไป
พ่นพุ่งไป
อ่า
จากที่สูงตกไปที่ต่ำมันก็เกิดฟอง
ใช่เกิดเกิดออกซิเจนครับ
ฟองอากาศ ฟองออกซิเจนนะครับ
ครับ
ก็อันนี้คือหลักการทำออกซิเจนง่ายๆเลยนะครับ
ครับง่ายๆไม่ต้องไปซับซ้อนอะไร
ครับผม ครับผมตัวเดียวเอาอยู่เลย
ครับ ครับ
นี่รู้สึกว่าตัวตัวเดียวเนี่ยหลายหลายบ่อเลยนะครับเนี่ย
อ่าอ่าส่งน้ำไปไหนก็ได้ จะปล่อยน้ำน้ำจากบ่อมาก็ไหลมาท่อเดียวเนี่ยฮะวางระบบน้ำดีๆฮะสามารถเอาน้ำเข้าน้ำออกในท่อ
อ่าฮะ ครับผม ครับ
ไปรดต้นไม้เฉย
เดียวกันได้
เนอะ
ครับ
รดเออ
โอ้โห แน่นอนถือว่าออกแบบระบบ
ดึงฝั่งนู้นฝั่งนี้หรือลงบ่อ
ฝั่งนู้น
มาได้ดี
ไหนก็ได้
ฝั่งนี้
มากเลยฮะสุดยอด
พี่น้องจะเอานู่นนู่นพุ่น
<laughs> นู่นต่อให้พี่ให้น้องรถทุเรียนฝั่งนู้นน่ะใบเขียวแล้ว <laughs>
ป่าทุเรียนพุ่นพี่น้องส่งไป น้ำนี่นะน้ำ นี่
ครับผม
ครับ อ่า
อ่า
สุดยอดเลยฮะ
น้ำเสียจากป่านี่
จ้ะ
อืม
<chuckles>
ทีนี้ก็
ครับ
การลดต้นทุนเด้พี่สมยศอ้าว
เออ อ่ะ
ถามถึงการลดต้นทุนนำแหน่จ้ะ
จ้ะ
ลดต้นทุนเนี่ยมันก็มีอีกหลายวิธีการอ่า
มีมีวิธีบ่
ครับ
คือคือของเราก็ก็ได้ผลิตภัณฑ์มาเสริมเราก็
นะ
จ้ะ
อ่า ก็ยังใช้อาหารเม็ดเหมือนเดิม อาหารโรงงานเหมือนเดิมนะ
ครับผม
อืม
ครับ เพราะว่าเราไม่กล้านำพวกต้นไม้พวกอะไรที่เศษอะไรอาหารที่มาให้กินเพราะอันนั้นน้ำเสียเลยครับ
ครับ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
ครับ
อืม
อย่างบางคนก็บอกว่ามีมี
อันนั้นจะทำให้น้ำเสีย
ทำให้น้ำเน่า
เอ่อเอาผักนู่นเอาผักนี่มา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 โยนให้ปลากินอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะส่งผลต่อระบบน้ำด้วยเหมือนกันนะ
อ่า ใช่ใช่อันนั้นถ้าถ้าเราจะเลี้ยงขายอันนั้นเราหวังผลไม่ได้เราเรา
แน่นอนแน่นอน
ครับผม
คำนวณไม่ได้เรื่อง
ครับผม
จ้ะ
น้ำมันเสียมันอะไรใช่ไหม
แต่ถ้าเราจะเลี้ยงขายแบบนี้ทำเป็นธุรกิจแบบนี้มันก็ต้องอีกแบบการจัดการก็ต้องอีกแบบหนึ่งเนาะ
ครับ ต้องอีกแบบหนึ่งครับ
อืม
ครับผม
อ่า
นะก็อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องของอาหารที่จะเอามาใช้เลี้ยงปลานะครับเพราะว่าผมมองว่าในเรื่องของประสิทธิภาพอาหารหรือคือเราใช้อาหารดีๆแล้วก็มีตัวช่วยดีๆ
ครับ
ก็สามารถช่วย
อืม
ครับ
ลดระยะเวลาการเลี้ยงได้
อ่าลดระยะเวลาการเลี้ยงก็เนี่ยอย่างเออเช่นเรามี
ครับผม
อ่าอย่างผมถูกใจยี่ห้อเนี้ยโตทันใจนะครับผมมั่นใจในยี่ห้อ
ครับผม
อืม
นี้ผมก็ใช้ยี่ห้อนี้ใครใครมั่นใจในยี่ห้อไหนก็ก็แล้วแต่นะอันนั้นเรา
ครับ ครับผม ใช่ใช่ฮะ
อืม
แล้วแต่
ครับผมเราก็ไม่ได้บังคับกันนะครับก็ลองดูแล้ว
อ่าไม่ได้บังคับกัน
อืม
กันนะไว้เอาไว้
ครับ
อืม
เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับเพราะสินค้า
อ่า
อืม
ดีๆในท้องตลาดก็มีหลายตัวนะครับ
อ่าครับ
แต่ว่าอันนี้อ่าพอดีรู้ใช้โตทันใจแล้วประทับใจแค่
อืม
อ่าประทับใจแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตเช่นเช่นเช่นลดเวลานะฮะลดเวลาไปเดือนนึงสมมุติว่าปลาปลาไซส์นี้ถ้าเราไม่ใช้อ่า
นั้นเองครับผม ครับ ครับ โตทันใจ
ตัวช่วยอ่าไม่ใช้ตัวทันใจเนี่ยก็อาจจะใช้แล้วระยะเวลาห้าเดือน
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่เราก็ลดเวลาเหลือแค่สี่เดือน
โอ้
ครับก็
อืม
ครับผม
นี่นี่นี่คือการลดต้นทุนได้ระดับหนึ่งครับ
ครับผม
อืม
อันนี้ก็คือเน้นเลยคือเรื่องของการลดต้นทุนค่าอาหารแล้วก็ลดระยะเวลาด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
ครับผมมันทำให้สิ่งที่ได้รับเลยที่ปลายทางเลยนะที่ผมรู้รับรู้ได้เลยคือกำไรในกระเป๋า
ถูกครับครับ
เนาะ
อืม
กำไรในกระเป๋า เราก็เยอะขึ้นแทนที่จะไปให้โรงงานอาหารอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะเราเราก็เก็บมาไว้ใช้ส่วนหนึ่งเนาะ
<laughs> ครับ
ครับผมนั่นแหละฮะก็ลองดูแล้วกันนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงปลาทุกท่านนะครับก็ลองอ่าเก็บข้อมูลดูแล้วกันนะครับว่าลองเปรียบเทียบดูแล้วกันว่าระหว่างเลี้ยงธรรมชาติธรรมดาเนี่ยกับเลี้ยงแบบมีตัวช่วยเนี่ยอันไหนจะได้ผลกำไรที่มากกว่ากันนะครับเราไปวัดกันที่ผลกำไรดีกว่านะ
ครับ
อืม
ครับกำไรที่จะได้มาในกระเป๋านะฮะ
ครับ
จ้ะ
โอเคครับสำหรับผมและทีมงานวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ อันนี้โอ้โหคุยกันตั้งนาน
มังกรฟาร์มมังกรฟาร์มคุณสมยศครับ
ลืมถามเลย อ๋อ ครับ ครับขอบคุณพี่สมยศมากเลยนะครับ
ครับผมครับ
จ้ะ
จากมังกรฟาร์มนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้มังกรฟาร์มจากที่ตำบลอะไรนะครับผม
เกาขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลครับ
โอ้โหนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าอ่าพี่พี่อะไรนะโทษนะ
สมยศครับ
พี่สมยศนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าพี่สมยศเอ่อใช้จริงไหมหรือว่ามีเทคนิคอะไรดีๆเนี่ยก็สอบถามพี่สมยศได้เลยเบอร์โทรพี่สมยศเบอร์อะไรนะครับผม
อ่าศูนย์เก้าแปด
ครับผม
สองหกสอง
ครับ
หนึ่งสองเก้าแปดครับ
ครับผมอ่ะอยากรู้อะไรโทรถามพี่สมยศได้เลยนะ
ครับ
จ้ะ
ครับไม่ต้องผมไม่ต้องพูดมาก <laughs> ได้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
<laughs>
จ้ะ
ผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะ อ่า น้องมีเบอร์โทรบ่ เผื่อพี่น้องเราเกษตรกรสนใจอยากใช้
อ๋อ
อยากมีตัวช่วยดีดีนะคือพี่สมยศจ้ะอ้าว
อ๋อได้ครับผมก็
ครับอาจจะ
สำหรับอ่าพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับที่อยากสอบถามอ่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างโตทันใจนะครับก็โทรไปที่ศูนย์จำหน่ายโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์
จ้ะ จ้า อืม จ้ะ
แปด เจ็ด
จ้ะ
เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด แปดครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
จ้า จ้ะ ถ้าเกษตรกรเราลดต้นทุนค่าอาหารได้พี่น้อง ก็คือเราสิมีกำไรเพิ่มจ้ะ ก็ผู้ใดสนใจอยากมารับปลาไปขายก็โทรสอบถามพี่สมยศได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เบอร์อยู่ต้นคลิปก็แม่นจ้ะ เบอร์ที่อยู่ท้ายคลิปที่พี่สมยศบอกนี่ก็แม่นจ้ะ ก็สิเอาปลาขึ้นเรื่อยๆทุกมื้อล่ะจ้ะพี่น้อง ปลาอยู่บ่อนี่ก็ประมาณสามตันจ้ะพี่น้อง ก็เพิ่นขายเบิดจั่งสิพาพี่น้องเรามาสรุปยอด หักต้นทุนออกแล้วสิเหลือเป็นกำไรหลายปานใด พี่สมยศเลากะเอาประมาณแสนหนึ่งจ้ะบ่อนี่ เลาสิได้ตามเป้าบ่เฉพาะกำไรเด้อพี่น้องแสนหนึ่งเลี้ยงสี่เดือน จั่งสิพาพี่น้องเรามาอัปเดตใหม่จ้ะ รอให้อ้ายเลาขายเบิดก่อนเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้ะ